สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกครั้งกับ EP ที่ 3 เรามารู้กันว่าการประมาททำให้เสียทรัพย์สินมีความผิดทางกฎหมายอาญาหรือไม่นะครับ นายดำขับรถด้วยความเร็วสูงเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด ในคืนวันที่ฝนตกถนนลื่น ขณะนายดำขับรถเลี้ยวในทางโค้ง นายดำไม่ได้ชะลอความเร็ว ยังคงขับรถเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้ นายดำเห็นนายแดงกำลังหาบเต้าหู้ขาย และกำลังเดินข้ามถนนจะพ้นอยู่แล้ว นายดำจึงรีบห้ามล้อทันที แต่ไม่ทัน เพราะรถได้ลื่นไปชนหาบเต้าหู้ของนายแดง หาบเต้าหู้ของนายแดง เสียหายทั้งหมด แต่ตัวนายแดงไม่เป็นอะไรเลย จงวินิจฉัยความผิดทางอาญาของนายดำ หลักกฎหมาย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 59 วรรค 1 บุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญา ก็ต่อเมื่อได้กระทำโดยเจตนา เว้นแต่จะกระทำโดยประมาท ในกรณีที่กฎหมายบัญญัติให้ต้องรับผิด เมื่อได้กระทำโดยประมาท หรือเว้นแต่ในกรณีที่กฎหมายบัญญัติไว้โดยแจ้งชัด ให้ต้องรับผิดแม้ได้กระทำโดยไม่มีเจตนา มาตรา 59 วรรค 2 กระทำโดยเจตนาได้แก่กระทำโดยรู้สำนึกในการที่กระทำและในขณะเดียวกันผู้กระทำประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้น มาตรา 59 วรรค 4 กระทำโดยประมาทได้แก่ กระทำความผิดมิใช่โดยเจตนา แต่กระทำโดยปราศจากความระมัดระวัง ซึ่งบุคคลภาวะเช่นนั้นจะต้องมีตามวิสัยและพฤติการ และผู้กระทำอาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้ แต่หาใช้เพียงพอไม่ วินิจฉัยกันนะครับ กรณีตามอุทาหรณ์การที่นายดำขับรถด้วยความเร็วสูง เกินอัตราที่กฎหมายกำหนด ในคืนวันที่ฝนตกถนนลื่น และขณะที่นายดำขับรถเลี้ยวในทางโค้ง ก็ไม่ได้ชะลอความเร็วเลย ยังคงขับรถเกินในอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้ เป็นเหตุให้ห้ามล้อไม่ทัน จนทำให้ชนหาบเต้าหู้ของนายแดงเสียหายทั้งหมดนั้น ถือว่านายดำมิได้มีเจตนาทำให้ทรัพย์ของนายแดงเสียหาย เนื่องจากนายดำไม่ได้ประสงค์ต่อผล หรือย่อมเล็งเห็นผลที่เกิดขึ้นนั้น ตามมาตรา 59 วรรค 2 แต่อย่างไรก็ดี การกระทำของนายดำดังกล่าวนั้น ถือเป็นการกระทำโดยปราศจากความระมัดระวัง ตามภาวะวิสัยของคนขับรถในพฤติการเช่นนั้น ซึ่งนายดำอาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้ แต่หาใช้เพียงพอไม่ การกระทำของนายดำ จึงเป็นการกระทำโดยประมาทตามมาตรา 59 วรรค 4 เป็นเหตุให้ทรัพย์สินก็คือหาบเต้าหู้ของนายแดงเสียหายนั้น แต่เนื่องจากการกระทำโดยประมาททำให้ทรัพย์ของผู้อื่นเสียหายนั้น กฎหมายอาญามิได้บัญญัติ เป็นความผิด ดังนั้นนายดำจึงไม่ต้องรับผิดทางอาญาตามมาตรา 59 วรรค 1 สรุปนะครับ นายดำไม่ต้องรับผิดในทางอาญาต่อนายแดง แต่ไม่ใช่ว่าไม่รับผิดทางอาญาต่อนายแดงแล้วจะจบนะครับ เพราะว่า ทรัพย์สินที่เสียหายนะครับ ก็ ต้องไกล่เกลี่ยและใช้หนี้นะครับ ตามจำนวนทรัพย์สินที่ของเขาเสียหายนะครับ ถ้า นายดำไม่ชดใช้ก็นายแดงสามารถฟ้องคดีแพ่งได้นะครับ แต่คดีแพ่งก็ไม่ได้เป็นคดีอาญาแผ่นดินนะครับ ก็คือชดใช้ค่าเสียหายกันครับ ขอบคุณครับ